ยินดีด้วยกับคนที่สองนะคะเป็นยังไงบ้าง
น้องขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างคะ
คะพี่ตูน
กับความรู้สึกของคุณพ่อ
โอ้
ของขวัญวันเกิดปีนี้
ของขวัญวันเกิดปีนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยครับคือคนแรกเราก็ ขวบ8 เดือนเองขวบ 9 เดือนอะไรเงี้ยก็ยังแบบ
ค่ะ
ก็เพิ่งอยู่มือเองอะฮะก็เพิ่งแบบเขาก็เริ่มที่จะแบบ ต้องหันไปมองพี่เขาก็เป็นรุ่นพี่ในการเลี้ยงนะ <laughs> ก็ กำลังสนุกกับการเลี้ยงคนแรกแล้วพอมีอีกคนมาอยู่ในท้องตอนนี้ประมาณ3 เดือนกว่าเกือบ4 เดือนแล้ว ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า ความรับผิดชอบในฐานะแบบหัวหน้าครอบครัวเนาะแล้วก็ในฐานะพ่ออะไรเงี้ยก็ยิ่งทวีมากขึ้นแล้ว ก็คิดว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับทำให้
เป็น
หลาย
ดีที่สุด
ไปตามแผนที่พี่ตูนวางไว้ไหมคะ
คนลุ้น
เป็นไปตาม plan เลยครับ จริงๆ plan ที่ผมวางไว้หรือเปล่าไม่ใช่เป็นไปตาม plan ที่คุณภรรยาวางไว้
อ๋อ
เพราะเขาจะเป็นสายแบบ โชคลางนิดนึงฮะเป็น
อ่า
โชคลาง
สายมู เขาจะบอกว่าอะไรนะ
ต้องปีนี
ถ้าลู
้
กคนที่สองเนี่ยเกิดภายในปีนี้
อ่า
อ่า
มันจะดีมันจะดีกับ พวกเรานะอะไรครอบครัวอะไรเงี้ย
ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายามกันมาแบบ3-4 เดือนก็ไม่มาอะไรเงี้ย
อ๋อ
จนแบบสุดท้ายแล้วเนี่ย คนเนี้ยแบบมาแล้วแบบคือกำหนดการก็คือเขาจะเกิดภายในเดือนธันวาพอดีก็คือเหมือนแบบ
อ๋อ มันอยู่ในปี
วางไปแล้ว
มันอยู่ <laughs> คือถ้าหลุดเดือนที่ได้เดือนที่ติดไปเนี่ยก็จะแบบหลุดไปเป็นปีอื่นอะไรเงี้ย
ปีหน้า
ก็เหมือนแบบก็ตาม plan ที่คุณแม่ก้อยเขาวางไว้พอดี
มีไปบนอะไรไหมคะว่าขอภายในปีนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อส่วนตัวผมไม่ได้บนครับ แต่ว่าน้องน้องก้อยมี
ก้อย
ครับ
ต้องพาไปเดินสายแบบแก้บนหนักเลยไหมครับพี่ตูนขา
ก็ต้องพาไปครับที่ภูเก็ตเนี่ยเขาก็ไปสองสามที่ครับครับ
เห็นว่าเป็นผู้หญิงไหมคะหลายคน
ลุ้นว่าคือก็อยากได้ผู้หญิงครับจะได้มีครบแล้วก็จะได้แบบตั้งใจเลี้ยงเลยทีนี้ก็แบบปิด job ปิดโครงการเลยครับ
อ๋อปิด
ก็คือจะจบแค่สองคน
เป็นจ็อบเหรอพี่
จบที่สองคนใช่ไหม
คือถ้าได้ผู้หญิงนะครับเพราะผมก็40กลางแล้วครับก็แบบบางทีคือไอการมีมันก็ไม่ยากอะเนาะแต่ไอการเลี้ยงให้ดีมัน
อ่า
จริงเหรอการมีไม่ยากเหรอ
จริงเหรอ
ไม่ยากเลยใช่ไหม ก็ยากนิดนึง
ยากนิดนึงพี่
แต่แล้วตอนนี้ทราบเพศหรือยังคะพี่ตูน
ต้องเดี๋ยวรอผลเลือดให้100%ก่อนครับก็คือจะเจาะเลือดคุณแม่ไปตรวจแล้วแต่ก็รอตรงนั้นให้ confirm 100%ดีกว่าครับ
ยังมีให้ลุ้นอีก step หนึ่งใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ว่าจะ
เออ
อ่ะแล้วถ้าสมมติเป็นผู้ชายอีกต่อไหมคะ
ได้
ไปต่อ
ก็ต้องเข้าที่ประชุมนิดนึงครับ
แล้วรอบนี้คุณก้อยเขาแพ้มากไหมยังไงครับ
เหมือนท้องนี้จะแพ้มากกว่าท้องแรกครับเรื่องกลิ่นเรื่องแบบอาหารอะไรเงี้ย
ค่ะ
ท้องแรกนี่
ชิวๆ
ชิวๆครับครับ
มีชื่อในใจหรือยังครับพี่ตูน
น้องทะเลแล้ว
มี
ทะเลแล้ว
เป็นอะไรคะ
มีแล้วครับมีแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ
ฮะ
เนาะ
น้องอากาศ
คิดไว้ทั้งชื่อหญิงชื่อชายใช่ไหมครับพี่ตูน
เป็นชื่อที่คิดไว้ที่เป็นได้ทั้งหญิง
อ๋อ
เป็นชื่อกลางๆ
กลาง
เกี่ยวเกี่ยวกับ
ครับ
โยงกับคนแรกด้วยไหมคะ
โยงกับเพลงโยงกับ
ไม่มีภูเขาท้องฟ้าแน่นอนนะไม่บางคนเดาว่าเป็น
ค่ะ
ภูเขาท้องฟ้าอะไรเงี้ย ไม่มีครับ